Pretty, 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 pretty. This that pretty girl mantra, this that flaunt, you just touched.
เรียกได้ว่าช่วงนี้เจอกระแสดราม่าอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวสำหรับเจนนี่ BLACKPINK ที่ล่าสุดเธอกำลังเตรียมปล่อยเพลงโซโล่ใหม่แกะกล่อง ชนิดที่ต้องบอกเลยว่าตามสมาชิกของวงอย่างลิซ่า BLACKPINK มาติดๆกันเลยทีเดียว โดยในครั้งนี้เธอได้มากับเพลงที่มีชื่อว่า Mantra และในตอนนี้ก็ได้มีการเริ่มทยอยปล่อยคลิป teaser เอ็ม วี และรูปภาพโปรโมทเพลงใหม่ออกมาให้ได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าช่างเป็นลุคที่ดูสบายๆแต่ขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึก feel ตัวแม่สุดฮอตแบบร้อนแรงกันเลยทีเดียว แต่ทว่าท่ามกลางเสียงชื่นชมจากแฟนคลับมากมาย ก็มีชาวเน็ตบางส่วนต่างพากันออกมาวิจารณ์กันสนั่นโซเชียล พร้อมเผยว่าชุดของเจนนี่ดูไม่ส่งเจนนี่เลยสักนิด บางรายก็วิจารณ์แรงหนัก พร้อมลั่นว่าทำไมดูเหมือนคนกำลังตั้งท้อง ซึ่งงานนี้ก็ได้ทำเอาเหล่าแฟนคลับเจนนี่ถึงกับขึ้นพร้อมเดือดไปตามๆกันเลยทีเดียว โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังลงตัวกันเลยล่ะค่ะสำหรับซุปตาสาวระดับโลกอย่างเจนนี่ BLACKPINK ที่ขณะนี้เจ้าตัวนั้นเป็นทั้งเจ้าของธุรกิจนักแสดงรวมถึงยังเป็น style icon ที่เรียกได้ว่าคิวงานเรียกตัวทั้งวันไม่มีพักกันเลยทีเดียวสำหรับสาวฮอตอย่างเจนนี่ อีกทั้งยังมีเรื่องน่ายินดีที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างพากันใจฟูไปตามๆกัน เมื่อเจนนี่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงเรื่องที่ตกลงเซ็นสัญญาในฐานะศิลปินเดี่ยวกับค่ายเพลงชื่อดังระดับโลก อย่างค่ายโคลัมเบียรีคอร์ดในรูปแบบ partnership ร่วมกับทางออเดเทรีเอซึ่งเป็นค่ายของเธอเอง โดยภายใต้สัญญาในครั้งใหม่ ทั้งนี้ด้านเจนนี่ยังออกมาประกาศข่าวดีถึงเรื่องปล่อยซิงเกิลเดี่ยวใหม่ในเดือนตุลาคมนี้อีกด้วย งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาเหล่าแฟนๆอย่างชาวบลิงทั้งหลายต่างพากันตั้งตารอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อพร้อมนับวันถอยหลังคอยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Mantra โดยจะมีกำหนดปล่อย เอ็ม วี ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงเร็วๆนี้ ซึ่งเจนนี่ก็ไม่ได้ปล่อยให้แฟนๆต้องรอแบบเสียเปล่าแต่อย่างใด โดยเธอได้เริ่มปล่อยคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงออกมาเรื่อยๆ ให้ได้ติดตามรับชมกัน อาทิเล่น challenge เพลงใหม่ล่าสุด พร้อมกับเผยเบื้องหลัง เอ็ม วี ให้ดูเป็นน้ำจิ้มเบาๆ ซึ่งล่าสุดเจนนี่ก็ได้เริ่มปล่อยตัว เอ็ม วี teaser ออกมาแล้ว โดยภายในคลิปที่เผยให้เห็น mood monotone สุดร้อนแรง แถมยังมาพร้อมกับ beat หนักๆ ตามด้วยเสียงร้องสุดคุ้นเคยที่เป็นเอกลักษณ์ของเจนนี่ อีกทั้งด้านเจ้าตัวก็ยังไม่ลืมที่จะใส่ inner ที่เต็มไปด้วย charisma ชนิดที่จิกกล้องแตกฉบับสาวฮอตสุดชิค ทั้งนี้เจนนี่ยังได้ปล่อยเซตภาพรูปโปรโมทเพลงใหม่ที่เรียกน้ำย่อยแบบเบาๆ โดยเซตภาพเดี่ยวของเจนนี่ก็ต้องบอกเลยว่ามีครบทุกรสชาติกันเลยทีเดียวกับลุคใหม่ล่าสุดใน เอ็ม วี เพลง ไม่ว่าจะเป็นลุคแบบหวานที่ใส่ชุดมินิเดรสสั้นชีฟองสีขาว ที่ได้ให้ feeling ความรู้สึกแบบลูกคุณหนูติด glam สุดๆ หรือจะเป็น feeling สาวแซ่บฉบับตัวแม่ ที่มาพร้อมกับเสื้อสีขาวรัดรูปที่โชว์ให้เห็นถึง body สุดเซ็กซี่ ไม่ว่าจะอกเอวสะโพกที่ดูยังไงยังไง ก็รับเข้ากับชุดได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว จนทำเอาด้านแฟนๆอินเตอร์ถึงกับพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นกันเลยทีเดียว อาทิ oh my god ราชินีกำลังมาเยือน บางรายก็กล่าวว่าให้ความรู้สึกแบบชายหาด นึกถึงสาวผมบลอนด์นึกถึงไอศครีม นึกถึงช่วงฤดูร้อน เพลงแห่งปี เจนนี่เรารักเธอมาก เจนนี่คุณสวยมากๆ เรียกได้ว่าเจนนี่ได้กวาดคำชื่นชมพร้อมมัดใจจากเหล่าแฟนๆได้อยู่หมัดกันเลยทีเดียว แต่ถึงแม้ว่าจะมีเสียงชื่นชมและยินดีกับผลงานชิ้นใหม่ของเธอเป็นจำนวนมากก็ตาม แต่ทว่าก็ยังมีชาวเน็ตบางกลุ่มที่ต่างแห่พากันเข้ามาร่วมคอมเมนต์ถึงรูปภาพโปรโมทเพลงดังกล่าว พร้อมวิจารณ์ถึงชุดและสรีระของเจนนี่กันไปต่างๆ นานา อาทิ เจนนี่ลืมเก็บพุงหรือเปล่าทำให้ภาพนี้เธอดูเหมือนคนที่กำลังตั้งท้อง บางรายก็กล่าวว่าทีมงานควรเซ็นเซอร์ภาพพุงป่องของเธอก่อนที่จะปล่อยออกมานะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่สื่อออกมาในเชิงลบอย่างมากมาย แต่ก็ยังมีหลายคนที่ต่างชื่นชมเจนนี่ พร้อมมองว่าที่เจนนี่เลือกที่จะไม่ตัดต่อรูป และเลือกที่จะเผยรูปร่างที่แท้จริงของผู้หญิงที่ในบางครั้งก็อาจจะมีบวมหรือว่ามีพุงบ้าง แต่ก็ยังคงสุขภาพดี โดยทางด้านแฟนคลับของเจนนี่และชาวเน็ตบางส่วนที่เห็นพ้องต้องกัน พร้อมแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวนี้ว่า ฉันเชื่อว่าพวกคุณบางคนไม่เคยเห็นร่างกายของผู้หญิง หรือว่าเรียนรู้ผ่านกายวิภาคของผู้หญิง เพราะคุณมองว่าเธอดูเหมือนกำลังตั้งท้องกับผู้หญิงที่มีร่างกายปกติได้ยังไง ในขณะที่อีกรายก็ได้กล่าวว่าไม่อยากจะเชื่อที่มองว่าเธอเหมือนคนตั้งท้อง ทั้งๆที่มันคือหน้าท้องปกติ ฉันอยากขอบคุณเจนนี่ด้วยซ้ำที่ลงภาพทีเซอร์นี้ เพราะว่าเธอมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง มันทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจกับรูปร่างของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน เธอสมบูรณ์แบบมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบที่สื่อไปถึงการ body shaming อย่างหนักบนโซเชียลก็ตาม แต่สิ่งที่ตระหนักได้ถึงดราม่าในครั้งนี้อย่างชัดเจน นั่นก็คือแฟนคลับจากทั่วโลกที่ยังคงสนับสนุนเจนนี่อย่างต่อเนื่อง พร้อมชื่นชมและสนับสนุนถึงความมั่นใจ และกล้าที่จะเลือกเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย โดยหลายคนหวังว่าเจนนี่จะสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ด้วยพลังบวกและจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง